ในคลังเพลง Facebook ของเรานะครับ ตามภาพนี้ มันจะมีทั้งเพลงที่มีลิขสิทธิ์ และก็ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ แล้วทำยังไงนะครับ เราถึงจะสามารถเอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยมาใช้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเลื่อนไปปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันมีลิขสิทธิ์หรือไม่มีลิขสิทธิ์ วันนี้ครับผมจะมาบอกวิธีการหาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์มาใช้ใน Facebook แล้วครับ ซึ่งมันจะอยู่ในระบบ Meta Sound Collection ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะยังไม่ทำให้ดู เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ ผมจะทำให้ดู ขอผมเตรียมข้อมูลก่อนครับ วันนี้มาเกริ่นนำไว้ก่อนสำหรับคนที่อยากเอาเพลงมาลงคลิปของเรา มาลงคลิปเรียวของเรานั่นเอง หลายคนอยากเอาเพลงลงแต่ไม่กล้าลงเพราะกลัวติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาทำคราวหน้าสัญญาไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวมาเจอกันครับ หาเพลงในคลัง Facebook ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ตอนที่สองครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูเข้าไปทำนะครับ อ่ะ ตามมาเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่หน้าแดชบอร์ดมืออาชีพ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับด้านล่างจะเห็นคำว่าศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจของ Meta ให้เราคลิกตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีให้เราค้นหาให้เราพิมพ์เข้าไปคำว่า ตามนี้ครับ วิธีใช้คอลเลกชันเสียง คราวนี้ให้เราเลือกหัวข้อนี้ครับ วิธีใช้คอลเลกชันเสียงสำหรับวิดีโอบน Facebook อ่า แล้วก็แตะลงไป จากนั้นก็จะเห็นเมนูนี้ขึ้นมาครับ นี่ให้เราเลื่อนลงมาครับ แล้วเราก็อ่าน นี่มันจะมีลิงก์อยู่ครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยครับ มันก็จะได้หน้า นี่คือเพลงที่มีลิขสิทธิ์ของ Facebook ครับ เขาเรียกว่า Facebook Sound Collection ครับ หรือ Meta Sound Collection นั่นเอง นี่เป็นรายชื่อเพลงดนตรีต่างๆ ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ เราสามารถเลือกได้หลายอย่างครับ มา เราสามารถเลือกแนวเพลงได้ เราสามารถเลือกอารมณ์ได้ครับ จะเอาอารมณ์ไหนอ่ะ ระยะเวลากี่วิกี่วิเสียง ผมแนะนำนะครับ ให้เราเลือกไม่มีเสียงร้องครับ เพราะว่า
เพลงในคลัง Facebook ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ตอนที่สามครับ ตอนนี้จะเป็นการนำเอาเสียงเพลงไปใช้ครับ ใช้ยังไง มาไปดูกัน คนที่ยังไม่ดู หนึ่ง สอง นะครับ ให้ไปดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก่อน และนี่เป็น อี พี สุดท้ายครับ
เสียงที่ผมจะแนะนำนะครับ ให้เป็นเสียงเพลงนะครับ ไม่ต้องไปเรียกเสียงที่มีคนร้องนะครับ เราสามารถเลือกได้ในแถบข้างบนนะครับ สมมติว่าเราได้เพลงที่เราต้องการแล้ว เสียงที่เราต้องการแล้วครับ ให้เราจำชื่อไว้ครับ หรือคัดลอกก็ได้ เราก็ก๊อปปี้ชื่อเพลงมา แล้วเราก็ดูครับว่าศิลปินคนไหนที่เป็นคนแต่งเพลงนี้ ให้เราจำสองอย่างก็คือชื่อเพลงกับศิลปินจะต้องตรงกันครับอ่ะคราวนี้เราคัดลอกครับ แล้วคราวนี้เราก็ไปใส่เสียงเพลงเลยครับอ่ะเมื่อเราจะอัพรูปภาพหรืออัพ
วิดีโอครับ มันจะมีตรงคำว่าเสียงแล้วก็แตะตรงคำว่าเสียงครับ แล้วคราวนี้เรากดตรงคำว่าค้นหาเพลงครับ แล้วนี้เราก็วางตัวหนังสือชื่อเพลงของเราที่เราเลือกมาครับ แล้วกดค้นหา นี่เพลงแรกครับที่เราจะเอาไปใช้ ซึ่งผมหาเมื่อกี้นี้ แล้วก็ชื่อคนแต่งก็คนเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็กดบวกเข้าไปเลยครับ ดนตรีที่เราบวกเข้าไปครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในคลิปให้เราฟังดูว่าเราชอบไหมสำหรับคนที่ต้องการไฟล์เพลงนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตรงลูกศรลงได้ครับ เรากดตัวนี้ก็จะดาวน์โหลดครับ เราสามารถเอาไปใช้ในแอปตัดต่อของเราได้ถ้า